เพื่อนๆทราบไหมว่าอาการภูมิแพ้กับสุขภาพลำไส้สัมพันธ์กันอย่างไร จุลินทรีย์ในลำไส้เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะสร้างสารภูมิคุ้มกันช่วยในการลดการอักเสบ หรือกระตุ้นภูมิคุ้มกันคนที่มีอาการน้ำมูกไหล ไอจาม หรือแม้กระทั่งมีผื่นแพ้ภูมิแพ้ขึ้นตามตัว อาจจะเป็นจากจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลก็ได้ ดรพินิจพล ผู้เชี่ยวชาญจุลินทรีย์ในลำไส้จากบริษัท modgut จะมาแนะนำโปรไบโอติกสูตร Advanced Up and Go ที่มีจุลินทรีย์ฮีโร่ Lactobacillus paracasei แอล ซี ดับเบิลยู ยี่สิบสาม จากงานวิจัยเราค้นพบว่าผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันไวที่มีอาการไอจามและผื่นแพ้ในเด็กอายุ หกถึงสิบเจ็ด ปีใน หนึ่งร้อย คน ถ้ารับประทาน Up and Go หนึ่ง เดือน สี่สิบห้า คนจะมีอาการดีขึ้นที่ สอง เดือน หกสิบห้า คนจะมีอาการดีขึ้น และ สาม เดือน เก้าสิบห้า คนจะมีอาการดีขึ้น จุลินทรีย์เหล่านี้ไปช่วยระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างไร ในกลไกการแพ้ ถ้าเราเกิดอาการไอจามน้ำมูกไหล ภูมิคุ้มกันจะสร้างสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าไซโตไคน์มันจะไปทำให้เรามีอาการดังกล่าว จุลินทรีย์ตัวนี้ที่เป็นเชื้อตายหรือโพสไบโอติกตัวนี้ผลที่ลดความไวของภูมิคุ้มกันทำให้เมื่อรับประทานไปแล้ว สาม เดือนจะสามารถลดอาการไอจามน้ำมูกไหลผื่นแพ้ต่างๆได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์